ยังคงต้องติดตามกันแต่ความชัดเจนน่าจะต้องรอวันที่ 10 เลยทีเดียวนะคะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งสังคมใจจดใจจ่อค่ะ เมื่อไหร่ที่จะสามารถปราบปรามกันได้จริงจังสักทีเพราะส่วนหนึ่งมันก็เป็นแหล่งที่มาที่ทำให้เกิดการหลอกลวงออนไลน์ทำให้ประชาชนเนี่ยอาจจะต้องเสียทรัพย์สินไปด้วยนะคะ ขณะเดียวกันในเรื่องของพนันออนไลน์ก็เป็นเรื่องสำคัญด้วยเช่นเดียวกันทางตำรวจไซเบอร์ก็สืบสวนจับเว็บพนันออนไลน์ 3 เครือข่ายใหญ่ได้ไปเจอเงินหมุนเวียนกว่า 1,300 ล้านบาทนะคะ มีการยึดทรัพย์ที่คาดว่าได้มาจากการกระทำความผิดได้จำนวนมากด้วยค่ะ เงินสดกว่า 10 ล้านบาท สมุดบัญชีธนาคาร 40 เล่ม บัตรอิเล็กทรอนิกส์ 63 ใบ โทรศัพท์มือถือ รถหรู นี่เป็นของกลางที่ตำรวจไซเบอร์ยึดได้จากการเข้าจับเว็บไซต์การพนัน 3 เครือข่ายใหญ่ค่ะ ก็มีเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์เมเจอร์ 168 เว็บนี้เนี่ยสมาชิกคนเล่นมากกว่า 10,000 คนนะคะ มียอดเงินหมุนเวียนปีหนึ่ง200 ล้านบาท ตำรวจสามารถควบคุมคนดูแลเป็นคนกัมพูชาค่ะ แล้วก็ยึดเงินสดได้ 10 ล้านบาท มีทรัพย์สินอื่นๆ อีกจำนวนหนึ่ง เครือข่ายที่ 2 เป็นเว็บมีสล็อต 789 อันนี้ผู้เล่น 500,000 คนนะคะ ยอดเงินหมุนเวียนกว่า 800 ล้านบาท การตรวจค้นในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีจับเครือข่ายได้ 15 คน ยึดของกลางและทรัพย์สินได้รวม 20 ล้านบาท แล้วก็เครือข่ายที่ 3 ก็จะเป็นเว็บ Winner Slot 555 ค่ะ เว็บนี้สมาชิก 30,000 คนนะคะ แต่ว่ายอดเงินหมุนเวียนเนี่ย 300 ล้านบาท ตรวจค้นกันได้ที่ปราจีนบุรีค่ะ ยึดทรัพย์ได้กว่า 38 ล้านบาท รองผู้บัญชาการสอท.ก็เปิดเผยนะคะว่าปฏิบัติการครั้งนี้จับผู้ต้องหาได้รวม 27 คน จากการตรวจสอบเครือข่าย 3 เว็บไซต์ พบเว็บไซต์ย่อยอีกกว่า 30 เว็บไซต์ มีสำรองเงินเล่น มีเงินหมุนเวียนกว่า 1,300 ล้านบาทค่ะ 3 เว็บไซต์ที่เครือข่าย ขออภัยนะคะสำหรับเว็บไซต์ที่ 3 เครือข่าย พบมีการจัดให้เล่นการพนันออนไลน์ ทั้งพนันผลฟุตบอล พนันสล็อต เกมยิงปลา เกมสล็อตบิงโก หรือว่าเกมอื่นๆ นอกจากนี้ยังมีการเสนอฝากเงินฝากถอนเงินสดสำหรับเป็นเครดิตในการเล่นพนัน แล้วก็ทำกันผ่านธนาคารพาณิชย์ในประเทศไทยนี่แหละค่ะ เว็บไซต์มีระบบฝากถอนอัตโนมัติ ซึ่งกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีก็จะขยายผลและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ขณะที่ตำรวจเร่งขยายผลจับเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์ เขาก็สามารถหาวิธีการหลบเลี่ยงได้เหมือนกันนะคะ เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกในการทำผิด อย่างเช่นไปจ้างโปรแกรมเมอร์เขียนโปรแกรมที่ใช้ปลดล็อกสแกนใบหน้าในแอปพลิเคชันธนาคาร เพื่อให้โอนเงินจำนวนกว่า 50,000 บาท ตามข้อกำหนดของธนาคารให้กับกลุ่มบัญชีม้า ใช้เครือข่ายโอนเงินได้ครั้งละมากๆอย่างรวดเร็วค่ะ
คือ มันสามารถโอนเงินโดยที่เราไม่ต้องไปเปิดแอป ก็คือสามารถใช้ในเว็บเบราว์เซอร์ได้เลยครับ
มันมีข้อดียังไงพี่
ก็คือ ข้อดีก็คือมันสะดวกรวดเร็ว ซึ่ง มันเป็นที่น่าสนใจของพวกแก๊งมิจฉาชีพอย่างเงี้ย มันสามารถทำให้โอนเงินรวดเร็ว
แต่ตอนนี้เนี่ยโปรแกรมดังกล่าวใช้ได้กับโทรศัพท์ระบบปฏิบัติการ Android บางรุ่นเท่านั้นนะคะ